หนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับนั่นก็คือกรมหลวงชุมพรศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะ จุดชมวิวจุดหนึ่งที่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวของจังหวัดชลบุรีครับเขาบอกว่าร้านนี้ต้องมากิน โอ้มากินด้านหน้าเลยครับร้านนี้
คำเตือน วิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพ เสียง เนื้อหา ที่ไม่เหมาะสมกับวัยรุ่นโลกสวย เราสร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี เด็กๆควรรับชมพร้อมผู้ปกครอง
โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดี๋ยว Supha พาไปครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถครับผมนะฮะเรากำลังเรากำลังจะพาทุกคนนะฮะ ไปทริปพิเศษนะฮะ special trip ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่ ในรถกำลังเดินทางครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างศิลาครับผมจังหวัดชลบุรีครับ มาไกลใช่ไหมฮะ เราเดินทางมาจากที่กทมครับกรุงเทพมหานครของเรานะฮะเดินทางมา ด้วยรถยนต์แล้วก็เดินทางตอนนี้กำลังจะไปนะฮะเดินทางไปที่บางแสนครับผม ก่อนที่เราจะมีทริปตกปลาครับ เราก็วันนี้มาก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะฮะเพื่อที่จะเดินทางไปหาร้านอาหารอร่อยๆนะครับ วันนี้เนี่ยคุยกันแล้วว่ามีแพลนว่าจะไปทานก๋วยเตี๋ยวกันนะฮะไปทานก๋วยเตี๋ยวกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านไหนเขาว่าอร่อยแล้วก็เด็ดมากๆครับผมนะเกี่ยวกับเอ่อมาที่นี่นะฮะแต่ต้องกินนะครับนะก็มีคนแนะนำมานะเราก็จัดไปให้เลยนะครับทริปนี้อย่างที่บอกครับว่าเราอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับเราจะมาตกปลาซึ่งได้รับ เขาเรียกว่าแฟนคลับเหรอใช้ใช้ใช้คำนี้ได้ไหมไม่ไม่แน่ใจนะครับนะแต่ว่าคนที่คอนแทคกับเรามานะครับนะที่เราคุยด้วยอยู่ตลอดแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปขึ้นเรือด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือของพี่บีสนะครับนะ จะไปขึ้นเรือแล้วก็เราจะไปทัวร์ไปตกหมึกแล้วก็ไปตกปลากันแต่ช่วงนี้อยากได้ขับรถมาแล้วก็ดูถึงเรื่อง พยากรณ์อากาศลมเข้าพอดีครับโอ้โหจังหวะแหมแม่นจริงๆเลยนะฮะมาในช่วงที่ลมเข้าพอดีนะฮะนอกจากทริปที่ลงเรือแล้วนะครับผมนะก็ยังมีอีกหนึ่งทริปก็คือนะครับเราจะลงเรือข้ามเกาะไปเกาะล้านแล้วก็ไปหาที่ตกปลากันไม่รู้ว่าบรรยากาศฟ้าฝนจะเป็นใจหรือไม่นะครับแต่ยังไงก็ขอให้ทุกคนเอาใจช่วยแล้วก็หวังว่าทริปนี้จะสนุกมากๆโอเคนะฮะเดี๋ยวเราเดินทางไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไปหาอะไรทานก่อนไปครับเดินทางกันต่อ โอเคครับ ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่จุดชมวิวเขาสามมุกครับ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงผมหรือเปล่า เดินตามมาเลยฮะ ตอนนี้ผมอยู่ในเขาเรียกว่า คล้ายๆอุโมงค์นะ แต่จริงๆแล้วมันคือแลนด์มาร์คจุดหนึ่งเป็นจุดชมวิวของแถวบริเวณที่เราสามารถมองเห็น หาดบางแสนนะครับและเป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งที่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวของจังหวัดชลบุรีครับ แล้วก็ตอนนี้ อุโมงค์ที่เราอยู่ก็จะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษครับที่น่าจะเขียนว่าเขาสามมุกประมาณนั้นไหมนะฮะไม่แน่ใจนะครับโอเคนะฮะนี่คือวิวทั้งหมดครับแล้วก็ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินด้วยนะฮะตอนนี้แสงก็ค่อนข้างแรงมากเลยทีเดียว วิวทิวทัศน์ต่างๆรวมถึงวันนี้ค่อนข้างลมแรงแดดแรงแล้วก็วันนี้แล้วก็นี่คือบรรยากาศทั้งหมดของเขาสามมุกครับเดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อครับไปวันนี้แค่แวะมาเที่ยวเฉยๆไปครับ มาแล้วครับทุกคนครับ เขาบอกว่าร้านนี้ต้องมากินตรงนี้บางแสนใช่ไหม นะตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำดูดีเจอูครับผมไปฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน การสั่งอาหารผ่าน คิว อาร์ Code ครับทุกคน เมนูได้อะไรครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกัน เพราะว่าบะหมี่ต้มยำถ้าจะกินต้องไม่ปรุงเลยนะครับ นี่หมู อืม อร่อยมาก เปรี้ยว เผ็ด เผ็ดมันเผ็ดมันเลือกได้นะครับ ลองกิน งานเกี๊ยว รสชาติเหมือนเกี๊ยวเลยทุกคน <laughs> ก็มันเกี๊ยวใช่ไหม ใช้ได้อร่อย เอาละครับ เย็นๆแบบนี้ <coughs> ช่วงเย็นแบบนี้ครับมาดูพระอาทิตย์ตกดินครับที่บริเวณหาดวอนภาที่บางแสนนะทุกคน บรรยากาศซึ่งลมแรงมากครับ ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงของผมหรือเปล่าแต่ว่าก็นี่คือบรรยากาศหนึ่งของชลบุรีนะครับคนเยอะมากไกลสุดลูกหูลูกตานู่นเลยครับ ยาวมานี่เลย ก็ถือได้ว่ามาเก็บบรรยากาศนะครับก่อนที่เราจะเข้าที่พักกันแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลุยที่ไหนกันต่อ เดี๋ยวเราก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ไป พาทุกคนมากินข้าวที่ครัวป้าติ๊ดนะครับเป็นข้าวเที่ยงของเรา ซึ่งร้านก็ อยู่ในหลืบในซอยเหมือนกันแต่ว่าคนก็มีเยอะอยู่นะครับ แล้วเรามาดูเมนูครับเมนูเนี่ยมีสามไซส์ด้วยกันเมนูเยอะมากนะครับที่ร้าน สามไซส์ไซส์ S M L นะครับและเราใส่สั่งใส่สั่งไซส์ S มาดูขนาด เยอะมากครับทุกคน อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูครับที่เราสั่งมานั่นก็คือผัดพริกแกงรวมทะเลเหมือนกัน มาถึงเมืองพัทยาทั้งทีครับต้องมากินทะเลนะครับ และนี่ครับ โคตรใหญ่ทุกคน โอ้โหใหญ่มาก ปลามงปลาหมึก อืม ด้วยอร่อยด้วยแถมให้เยอะด้วยครับถูกใจสายกินจุเลยครับ อืม ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่สทรห้าครับหรือว่าสถานีวิทยุเสียงจาก ทหารเรือห้านะครับหรือว่าที่เขารู้จักกันในเขาพระตำหนักนะฮะ นอกจากที่จะมาดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับวิวบรรยากาศด้านหลังของผมครับก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่เมืองพัทยาทั้งตะวันตกและตะวันออกรวมถึง ทิศอะไรวะเนี่ยไม่แน่ใจว่าทิศอะไรน่าจะเป็นทิศเหนือนะครับ โอเคประมาณนี้นะฮะนี่คือวิวทั้งหมดนะฮะถ้าทุกคนผ่านไปผ่านมาก็อยากขึ้นมาสักการะครับหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือสักการะกรมหลวงชุมพรนะครับเรามาในส่วนของเมืองทะเลทั้งทีนะครับนะอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับนั่นก็คือกรมหลวงชุมพรศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวเราไป บูชานะฮะไปกราบกรมหลวงชุมพรนะฮะขออนุญาตใช้พื้นที่ในการถ่ายคลิปวิดีโอในการทำคลิปครั้งนี้นะฮะโอเค นะไปครับ ไปเที่ยวกัน และตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ซอยเทพประสิทธิ์ครับตรงบริเวณพัทยาใต้นะครับตอนนี้เรามีร้านเบ็ดอยู่หนึ่งร้านครับที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักครับนั่นก็คือบริษัทลิกเกอร์จำกัดครับผมนะเป็นบริษัทที่ขายอุปกรณ์ตกปลาครับวันนี้เราได้สิทธิพิเศษมาถึงเยือนถึงถิ่นพัทยาทั้งทีชลบุรีทั้งทีครับเราจะเข้าไป ดูไปจับจ่ายใช้สอยมาซื้อของอุปกรณ์ตกปลาไปตกปลากันดีกว่าครับแล้วก็ท่านไหนที่มาบริเวณ พัทยาใต้นะครับก็สามารถแวะเข้าบริษัทลิกเกอร์จำกัดได้นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับว่าในร้านมีอะไรบ้างและน่าซื้อแค่ไหนไปชมกันเลยครับไป สวัสดีทุกท่านครับ Good morning ตอนเช้าครับผม ตอนนี้ผมกำลังจะพาทุกคนไปขึ้นเรือ ตอนเช้าตอนนี้เวลาสักประมาณ ตีห้ากว่า เกือบตีหกตอนนี้เราอยู่ที่ สะพานท่าเรือแหลมบาลีไฮครับ ตรงนี้เป็นพัทยานะฮะแต่วันนี้จริงๆน่าจะได้วิวดีแต่ว่า ฟ้ายังไม่แจ้งเลยครับ เดี๋ยวเราต้องไปตั้งแต่รอบเช้าเพราะว่า จะได้ไปถึงแล้วตกเลยผมก็ไม่ทราบนะครับว่ามาที่นี่แล้วก็ต้องตกเวลาไหนอะไรยังไงนะแต่ก็มาถึงแล้วก็ ไปลุยกันเลยจะได้ไม่เสียเวลาครับถ้าไปรอบสายก็เดี๋ยว ปลาจะเข้านอนหมดไปฮะรอบแรกเลยครับวันนี้เราจะไปนอนที่เกาะล้านครับทุกคนครับ หวังว่าจะมีผลงานอะไรให้ทุกท่านได้ชมกันโอเคครับประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ท่าเรือเรียบร้อย เวลาก็ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วแล้วก็พร้อมขึ้นนั่งเรือกันครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นที่ท่าเรือหน้าบ้านนะฮะ ที่เกาะล้านนะครับผมนะฮะ ท่าเรือนะเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะครับสำหรับคนที่มานะสำหรับคนที่อยากมาเที่ยวนะครับ เกาะล้านอย่าไปตกปลาเกาะล้านนะครับ โอเค เดี๋ยวนี้เราเดินทางพร้อมอุปกรณ์นะเดี๋ยวเราไปล่าปลากันแล้วก็ไปเที่ยวที่เกาะล้านด้วยนะ ไปดูครับว่าเกาะล้านมีอะไรดีไปครับ ท่าไหนครับ
หน้าบ้าน
หน้าบ้านนะครับ เท่าไหร่ครับสองคน
แก้ขึ้นแล้วค่ะกระเป๋า ยันกระเป๋ายัน
ถึงแล้วครับ ถ้าเทียบเรือหน้าบ้าน มาครับ ตอนนี้เรามาอยู่ เดี๋ยวเราไปหารถขึ้นไปที่หาดตาแหวน โอ้สุดยอดเลยครับตกบ่อยไหมครับพี่
มาครั้งแรก
จริงเหรอ <laughs> เหมือนกันเลยวะ <laughs> ไปครับเราไปตกปลาดีกว่า มีคนตกอยู่ มาครับวันนี้มากับอุปกรณ์ คันก็เป็นคันตกหมึกนะฮะ ลอกก็เป็นลอก ตัวเล็กนะครับอาราเลส โอคุมาแล้วก็นี่ครับ สาย พี อี ของเรา เบรดนะครับ พี อี ถักแปดครับผมนะฮะร้อยเมตร สีแจ่ม มา เราไปดู คันยาวมากพวกคุณเลย อยากโดนกัดขากล้องจังเลย แต่น้ำที่นี่นิ่งดีครับ มี เช้านี้ก็มีความขุ่นเล็กๆต้องลองหาตีเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าปลาอยู่จุดไหน ไม่รู้ว่ากองอยู่ไหน ปลาก็น่าจะวนอยู่ด้านนอก โดนแล้วครับทุกคน โดนแล้วครับทุกคน ดูครับปลาตัวแรก ของเกาะล้านจะเป็นปลาอะไร ปลาอะไรเนี่ย วิ่งไม่มากครับวิ่งไม่หนัก โอ้เซกลาครับ โอ้โห มาแล้วครับตัวแรกครับทุกคน นี่ครับโอ้โหไซส์ดีซะด้วยครับ โอ้โห กินหนอนมาวอมซอฟครับผม อ่าสายหน้าสิบสองปอนด์ครับ นี่ครับ ปลาตัวแรกนะฮะที่เกาะล้านครับอืม ไปครับไปกันต่อ เมื่อกี้ส่งเหยื่อถึงพื้นนะครับ ส่งเหยื่อถึงพื้นแล้วก็กรอมาแล้วก็กรอมาได้ สามสี่ เมตร ก็ปล่อยตกใหม่ มาครับมาดูครับรอบนี้ได้ไหม มาวอมซอฟตัวสีฟ้านี่ ส่วนใหญ่ก็ปลาเซกลานะครับจะชอบ อันนี้ผมกอก็ไม่ช้ามากนะครับ เมื่อกี้ก็กอใช้ได้อยู่ อันนี้ก็ปล่อยตกใหม่ โอ้สีขนครับ อ๋อปลากล้วยไม่ใช่สีขน กล้วยลายกล้วยข้างลาย อืมอะไรเนี่ย <laughs> เต็กเล้งแน่เลยครับ อืมอืมโอ้ยโอ้ย อืม เต็กเล้งเต็กเล้ง โลเต็กเล้งไหมครับ ครับเอาไหมฮะ เอาไหมป่ะเนี่ย ไม่ผมตกได้ดิพี่เอาไหม เดี๋ยวไปพี่เขาก่อน สวัสดีครับ
อ๋อตกตรงไหนเนี่ย
อืมอยู่ๆมากินเฉยครับ
เมื่อวานผมก็ลองใช้ตัวปลาไม่เอาเลย
อ๋อ ผมก็ใช้หนอนยางนี่แหละ โอ้มากินด้านหน้าเลยครับทุกคน สิคุณบ้างครับมากินด้านหน้าเลย อยู่ด้านหน้านี่เองครับ ว้าว โดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้ยปลาเข้าเสาครับผม มาแล้วครับ อีกหนึ่งตัว เซกลาสวยๆครับ นี่ฮะ โดนแล้วโดนแล้ว โอ้โหสีขน เย้วสีขนเกาะครับ แม่มาสักทีครับผม ขอใหญ่กว่านี้ได้ไหม ปลาเกาะล้านครับทุกคน ปลาทรายขาวหลังลาย หรือว่า บ้าน ที่ภูเก็ตเรียกขี้เหม็นหรือว่าท้องเหม็น ปล่อยตัวเล็กนิดเดียว ช่วงเช้านะฮะที่เกาะล้านครับหาดตาแหวนนะฮะที่ บริเวณท่าเรือนะฮะสะพานปูนนะครับ ได้ปลามานะครับไม่กี่ตัวนะแต่ว่าถือว่าไซส์ดีๆเลยครับนะปลาเซ็กล้าแล้วก็สี่คนเกาะหนึ่งตัวโอเคนะครับประมาณนี้นะครับนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดครับช่วงเช้าของโอ้ฝั่งนู้นฝนตกแล้วนะทุกคนนะครับเดี๋ยวเราเดินทางนะฮะกลับไปที่ ที่พักของเรานะครับพร้อมลุยต่อในวันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปทริปไหนเป็นยังไงฝากกดไลค์